เวลาถามว่าซื้อโน้ตบุ๊กต้องมีการ์ดจอแยกไหม คนชอบถามกลับ พี่ใช้โน้ตบุ๊กทำไรอะ ก็ทำมันทุกอย่างนั่นแหละโว้ย ที่คอมมันทำได้อะจะทำงานดูหนังฟังเพลงเล่นเกมทำไม่ได้อย่าเรียกว่าคอมเลย กลับมาที่การ์ดจอแล้วการ์ดจออะไรอะเลขเต็มไปหมด เอางี้ผมย่อยให้ฟัง จับคู่การ์ดจอค่ายเขียว NVIDIA กับ Creator Notebook ของ ASUS สองพันยี่สิบสาม แบบโคตรเข้าใจง่าย การ์ดจอรุ่นใหม่เนี่ยขึ้นต้นด้วยเลข สี่ ไล่ตามความแรง สี่ศูนย์ห้าศูนย์ สี่ศูนย์หกศูนย์ สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ น้อยไปมาก ตัวแรก GeForce RTX สี่ศูนย์ห้าศูนย์ จับคู่กับ Vivobook Pro สิบหก OLED จอ สิบหก นิ้ว แต่ดันหนักไม่ถึง สอง โล พกพาได้ ทำงานดี มีการ์ดจอเยี่ยม ไปต่อ ต่อด้วย GeForce RTX สี่ศูนย์หกศูนย์ จับคู่กับ Zenbook Pro สิบสี่ Duo OLED มีเครื่องมือเสริมเฉพาะทางของ ASUS ให้เลือก อย่างตัว Duo นี่มา สอง จอตัดต่อสบาย อีกตัว Zenbook Pro สิบสี่ OLED แบบไม่ Duo มี Dial Pad มาเพิ่มความสะดวกสบายตอนทำงาน ขยับมาเป็น GeForce RTX สี่ศูนย์เจ็ดศูนย์ นี่มันตัว flagship ของ Creator Notebook จาก ASUS เลย มันคือ ProArt Studiobook สิบหก OLED คือแรงแบบ Workstation เหมาะกับทุกงาน พร้อมลุยทุกซอฟต์แวร์ render งาน โฟร์ เค ก็ไวงาน ทรี ดี ก็ work มี ASUS Dial ช่วยให้สะดวกตอนทำงาน เล่นเกมก็สุด frame rate ปัง ๆ ในโน้ตบุ๊กคือดีงามอ่ะ นี่ยังไม่ได้พูดถึงแสงเงาแบบ Ray Tracing สวยตาแตกนะ แล้วยิ่งถ้าลง NVIDIA Studio Driver เข้าไปแล้วด้วย เหมือนเสริมพลังการ render เข้าไปอีก ดูกราฟดูกราฟ ความแรงที่มันเพิ่มขึ้นกว่ารุ่นก่อน ดูไวๆพอ เต็มๆ เดี๋ยวไปดูในเว็บ แล้วไม่ว่าจะเป็นหน้าจอขนาดไหนไซส์ไหนเนี่ย ทั้งหมดก็เป็น ASUSLuminaOLED คือมันดีงามล้ำหน้า OLED เดิมๆ เข้าไปอีก ซื้อโน้ตบุ๊ก สองพันยี่สิบสาม ถ้าสายทำงานทุกคนควรมีการ์ดจอให้หมดครับ ดูจบคือรู้เลยเลือกการ์ดจอไว้ก่อนตอนซื้อโน้ตบุ๊กแบบไม่ต้องงง แม้จะมีให้เลือกหลายรุ่น
และผมเชื่อว่าต้องมีสักเครื่องที่เหมาะกับคุณครับ